สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
วันนี้ในพื้นที่ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีแหล่งคนสำคัญที่ให้ความสำคัญกับปราสาทนครหลวงในพื้นที่นครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ติดกับวัดนครหลวง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถาน ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว ไม่ต่ำกว่า 300 ปี ทำให้ได้มีการบูรณะแหล่งท่องเที่ยวในปราสาททอง เขตพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งบางคนหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ามีปราสาทแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอนครหลวง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดี ซึ่งประชาชนหลายคนที่นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนรวมทั้งชาวต่างชาติ และครั้งนี้ในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการร่วมกันบูรณะในเขตพื้นที่ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นปราสาททอง และมีประวัติต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีการสร้างปราสาทนี้ไว้ โดยครั้งนี้ได้มีการบวงสรวง บรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ปราสาท นครหลวงแห่งนี้เพื่อให้มีการระลึกถึงและระลึกถึงบรรพบุรุษที่ผ่านมาในครั้งนี้ด้วย โดยมีการจัดพิธีบวงสรวงต่างๆ และมีพราหมณ์ทำพิธีพราหมณ์ต่างๆ ในเขตพื้นที่โบราณสถานปราสาทนครหลวงแห่งนี้ เพื่อให้เป็นสิริมงคลในแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ รวมทั้งจะมีตลาดน้ำด้านใน ให้ประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้ได้มีการทำมาหากินและค้าขายได้ รวมทั้งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบไหว้และขอพรกันในปราสาทนครหลวงมีพระหลายองค์ที่เป็นรูปปั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาให้มากราบไหว้กันด้วย โดยมีคนบุคคลสำคัญและชาวบ้านต่างๆ มาร่วมพิธีในครั้งนี้ ในพิธีครั้งนี้มีชาวบ้านและกลุ่มนักเรียน รวมทั้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มาร่วมกันทำพิธีบวงสรวงครั้งนี้ด้วย
จนคณะทำงานทั้งหลาย หากเราได้บำเพ็ญในวาระนี้ ขอดูเบื้องหน้าของข้าพเจ้า ด้วยคณะทำงาน
พระโอสถพระเจ้าปราสาททองครับ
อันนี้เป็นตำรายาพระโอสถพระเจ้าปราสาททอง เป็นตำราที่ พลเรือเอกพระเจ้าวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภากรกิติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ
ครับสำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับ
ได้
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ต้องให้เขาหยุดพูดก่อน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ตำรายาอันนี้นะคะ เป็นตำรายาที่ พลเรือเอกพระเจ้าวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภากรกิติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านได้ทรง สนพระทัยแล้วก็ได้รวบรวมเก็บเอาไว้นะคะ เป็นตำราที่ เป็นตำราเก่านะคะ ที่อยู่ใน ก็เรียกว่าสมุดไทยหน้าดำนะคะ แล้วก็ จะมี บอกหมดว่า ใช้ส่วนผสมอะไรแล้วก็คิดว่ามูลนิธิราชสกุลอาภากรเก็บเอาไว้ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์นะคะอยากจะให้กรมแพทย์แผนไทยเอาไปอ่านปริวัติแล้วก็ให้รับทราบว่า ยาเนี้ยทำด้วยอะไรยังไงแล้วท่านอาจจะพัฒนาเป็นยาที่จะให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ใช้เพราะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยาดูแล้วเหมือนก็ยังยาเรื่องเกี่ยวกับสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้สบายใจบ้างอะไรบ้างนี่ก็ถือว่าเราได้มอบนะคะสิ่งที่จะเป็นที่ระลึก
ครับ
ถึงในพระคุณของ เจ้านายนะคะตั้งแต่พระเจ้าปราสาททองแล้วก็กรมหลวงชุมพรได้สืบทอดมาแล้วก็กรมแพทย์แผนไทยจะเป็นผู้ที่จะสานต่อที่จะทำให้ ตำรานี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็ทำให้ สาธารณชนนะคะประชาชนต่างๆของประเทศไทยเรานะได้มียาดีๆต่อไปนะคะเมื่อท่านได้ศึกษาแล้วนะคะนั่นก็คาดหวังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็ขอท่านได้โปรดรับไปนะคะแล้วก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประชาชนสืบไปค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ท่านครับมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าปราสาททองกับปราสาทนครหลวงยังไงครับที่มาบวงสรวงวันนี้ครับ
เนื่องจากตำรายาพระเจ้าปราสาททองเนี่ยนะคะที่เราเขียนหน้าปกไว้อย่างนี้นะคะหน้าปกคือ
โอสถปราสาท
เป็นตำราที่เรียกว่าโบราณ นะคะแล้วก็ถามว่าเราเกี่ยวข้องยังไงกับพระเจ้าปราสาททองคือพระเจ้าปราสาททองเนี่ยท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็อาจจะมีโรคมีอะไรแต่อันเนี้ยเป็นเรียกว่า เขาเรียกว่าแพทย์แผนโบราณของท่านน่ะที่จะดูแลสุขภาพท่านนะคะแล้วก็ได้เขียนอันนี้ไว้แต่ถามว่าเชื่อมโยงกับมูลนิธิราชสกุลยังไงก็คือราชสกุลก็คือ เสด็จปู่ท่านพบและท่านรวบรวมมาแล้วก็เก็บเอาไว้เวลานี้เก็บมาร่วมเกือบ100 ปีแล้วนะคะเราก็คิดว่าในโอกาส100 ปีของ วันแห่งวันสิ้นพระชนม์ของพลเอกเจ้าเมืองกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่ น่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือมอบตำราเนี้ยให้ถือว่าให้กับสาธารณชน โดยผ่านท่านอธิบดีนะคะไปดำเนินการต่อค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีตำราอื่นนอกเหนือจากอันนี้ที่อยู่ในมูลนิธิอีกไหมคะ
ก็ยังมีอีกนะคะแต่เรายังไม่ได้ พบว่าเพราะภาษาเป็นภาษาโบราณนะคะตำราอื่นก็ยังมีท่านมีทั้งหมด15เล่มนั่นได้ทำไปแล้ว1เล่มเล่มที่1ก็เป็นตำราที่ท่านเขียนเองมีปลายพระหัตถ์พระองค์เองลงสีเองอะไรหมดอันนั้นจะเป็นสุดยอดทำไปเมื่อปีที่แล้วครบรอบ99ปี วันสิ้นพระชนม์พระองค์ท่านแต่100 ปีเนี่ยเราก็จะเริ่มเอาของพระเจ้าปราสาททองมานะคะแต่ถัดไปนี่เราต้องมาดูว่าจะเป็นอะไรที่เราจะเผยแพร่ต่อไปที่พบว่าจะมีตำรานวดนะคะมีตำราคาถาโบราณต่างๆนะคะอันนี้ต้องค่อยๆศึกษาเพราะว่าถ้าคนเอาไปใช้แล้วไปใช้ไม่ถูกต้องนะคะก็จะเป็น สิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆดูกันก็คิดว่าอนาคตก็คงจะมีอันนี้ถือว่าเป็นเล่ม2นะคะแต่จะมีเล่ม3เล่ม4เล่ม5สืบไปนะคะเราคงจะทำงานร่วมกันต่อไปเรื่อยๆ
นี่ครับมาพูดกันอย่างรู้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ลองอ่านดูแล้วก็คือจะมีชื่อที่เราชื่อว่าเพราะคือตำราสำราญอากาศคือเหมือนว่าตำราเนี่ยทานเข้าไปแล้วไม่ได้แก้อะไรแต่ว่าทำให้อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีหลายๆตำราอันนี้เขียนอันนี้เดี๋ยวคอยติดตามนะคะกรมแพทย์แผนไทยจะพิมพ์ออกเผยแพร่นะคะ
มีทั้งหมด 16 ตำรับในนี้ครับ
อันนี้ต้องติดตาม ในทั้งหมด
16 ตำรับ
67 67
67 ตำรับ
6 มีตั้ง 67ตำรับนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ต้องติดตามกับกรมแพทย์
ที่ทางเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการปริวัติ ถ่ายทอดแล้วก็สุดท้ายเราก็เอาไปจัดพิมพ์แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์จริงๆโดยบทบาทหน้าที่อันหนึ่งของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็คือการ ส่งเสริมคุ้มครองภูมิปัญญาจริงๆที่ผ่านมาเราก็มีตำรับมี ใบลานมีอะไรต่างๆที่มีภูมิปัญญาอยู่เดิม กระบวนการก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิได้มา ดูในรายละเอียดของตรงนั้นแล้วก็ร่วมกับทางแพทย์แผนไทยที่เขามีภูมิปัญญาอยู่เดิมมารวบรวมแล้วก็ดำเนินการนะครับ หลายๆตำรับก็จะ เอามาเป็นเรียกว่าเป็นตำรับของชาติแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ ในการดูแลรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชนต่อไป
ค่ะก็ แต่ว่าตำราเล่มนี้สัญญากันแล้วว่าจะต้องทำให้เสร็จ ในปีหน้าเพราะว่ามันปีครบรอบ 100 ปี
ครบรอบ 100 ปี
ท่านจะครบรอบ100ปีของวันสิ้นพระชนม์แห่งวันสิ้นพระชนม์กรมหลวงชุมพรเนี่ยวันที่19พฤษภา เราจะถ้าทำเสร็จเราเอาตำราเนี่ยเข้าพิธีปลุกเรามีพระด้วยนะคะพิธีมังคลาภิเษกก็ปลุกเสกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
กับที่วัดราชบพิตรนะคะในวันที่13มิถุนา
ครับ
บ่าย 3 โมงค่ะอันนี้ได้เวลามาแล้วนะคะ มิถุนายนนะคะ13มิถุนา
แต่อย่างไรก็ตามทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมทั้งอำเภอนครหลวงและเทศบาลนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีการส่งเสริมกับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ซึ่งเป็นปราสาททองในเขตพื้นที่ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นให้มีแหล่งท่องเที่ยวและให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยรู้จักรวมทั้งมีให้ชาวบ้านประกอบอาชีพสามารถค้าขายได้ด้วย ทีมงานข่าวปากท้องสี่ภาคทาง YouTube บัญชาเอี่ยมมีชัยรายงานกดไลค์กดแชร์ติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ